สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ ได้นำมารีวิว เวียนมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่ง เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ใบมีดสวยเรียวนะคะ เฉพาะใบก็เก้านิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝักสิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วครึ่ง เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ เฉพาะใบ ก็เก้านิ้วนิดๆ ยาวรวมด้ามและฝัก สิบห้านิ้วครึ่ง ใครที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ได้สนใจก็ทักทายเข้ามานะคะ ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะคะ ท่านใหม่ๆที่ได้เข้ามารับชมรีวิวนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ทักทายเข้ามาได้หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ